เป็นไงปอฟังน้องข้าวโพดร้องแล้วเป็นไงบ้าง
ร้องตามไม่ได้ฮะ
โอ้โหมันแบบโอ้โหคือเรียกว่าเขาเซียนมากเทคนิคเขาเยอะมากเลยนะ
ยากเกิน ใช่ครับทั้งเมโลดี้ที่มันติดกันแล้วก็มีโน้ตที่แบบเสียงแบบโอ้โหเหินฟ้าเลยทีเดียว
ครับปอถึงก็อุทานออกมานะครับว่าแข่งกับเขายากจริงๆนะครับแหมมันโอ้โหมันนะ
สูง ว่า <laughs> ยากมาก
เทคนิคสูงมาก
ครับผมก็เลยเข้าช่วงนี้เลยกันผมเชื่อว่าฟังน้องเขาร้องเพลงแล้วน่าจะมีหลายๆคนสงสัยวิธีการร้องของน้องข้าวโพดนะฮะ
ครับ เออ
แล้วก็เขาเตรียมตัวอย่างไรก่อนที่จะเข้าห้องอัดเพราะว่าเขามีฉายา one take
ครับ ฮะจริงเหรอ
one take นี่คือหมายความว่าเขาร้องตั้งแต่ต้นจนจบไม่ take ไม่เจาะเลย
ครับ ร้องขนาดนี้เหรอโอ้โห
ใช่ครับ คือถ้า take ใหม่ท่อนไหนปุ๊บก็ขอเริ่มต้นใหม่เหมือนเดิม
โอ้โห แข็งแรงมาก
ครับ
นะฮะแล้วก็แสดงว่าต้องชัวร์มากเป๊ะทุกเม็ด
ใช่ครับผมเขามีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรก่อนเข้าห้องอัดไปถามเขาดูแล้วกันครับ
ค่ะก็มีเพื่อนๆทั้งบ้านนะคะ ถามเข้ามานะคะว่าเขาว่ามีวิธีการในการแบบเตรียมตัวก่อนเข้าห้องอัดยังไงนะคะ ก็สำหรับวิธีของข้าวโพดนะคะ คือมันต้องบอกก่อนเลยว่าข้าวโพดเนี่ยเรียนทั้งวันแล้วก็มาอัดก็คือตอนเย็นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทั้งวันเนี่ยก็คงจะไม่ได้ซ้อมมาตลอด แต่ว่าจะใช้วิธีฟังตลอด แล้วก็มาถึงเนี่ยก็จะวอร์มเสียงวอร์มร่างกายมาให้พร้อมนะคะ เพื่อให้มันพร้อมสำหรับการร้องแบบ one take ซึ่งคือการร้องตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ซึ่งเราจะต้องผิดพลาดน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ก็ยังช่างทรมาน อยากจะลืมก็ทำไม่ได้ ความคิดถึงมันช่างโหด ความคิดถึงนั้นฆ่าคนได้
ค่ะส่วนวิธีการบิวอารมณ์นะคะ ก็จริงแรกเริ่มเลยเนี่ยครั้งแรกอารมณ์เราอาจจะยังไม่ได้ถึงนะคะแต่ว่าพอเราร้องไปหลาย ๆ เทคร้องมากๆเข้าอะความรู้สึกเรามันจะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มเข้าถึงเพลงได้ในที่สุดค่ะ
ความคิดถึงมันช่างโหด ความคิดถึงนั้นฆ่าคนได้ ให้ต้องอยู่อย่างตาย ถึงเป็น
เทคนิคเป็นอย่างนี้คือก่อนเข้าห้องอัดเนี่ยนะฮะเขาคงทำการบ้านมาเยอะมาก
ครับ
วอร์มก่อนพอเข้าห้องอัดปุ๊บซัดเลยปุ๊บเดียว
ใช่ทุกโน้ตทุกเม็ดนี่คือแบบต้องแม่นมากๆเลยนะครับสำหรับวิธีการเตรียมตัวอย่างนี้แสดงว่าน้องเขาเนี่ยมีความสามารถเยอะมากๆเลย
ครับ สุดยอดมากนะครับอ่ะ
ครับผมใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยทางด้านของดนตรีส่งมาถามพวกเราได้เดี๋ยวพวกเราจะไปหาคำตอบจากศิลปินที่คุณสงสัยให้ละกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
SMS 4642888 หรือว่า Facebook ของ gmm Music ของเรานั่นเองนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU Band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี